ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะ อร่อยไม่อร่อยก็กินค่ะ โอ้ น้ำปลาเยอะมาก Oh no! พี่แบบเปิดรูแบบกว้างมากอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai-Farang อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจ๋ากับจอนกำลังจะไปซื้อมะละกอนะคะ เพื่อที่จะไปทำส้มตำกินนั่นเองนะคะ ที่บ้านพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่แถวๆนี้ ก็ยังไม่เคยเจอพี่เขาเลย แต่ว่าพี่เขาก็อยากชวนไปกินส้มตำนะคะ เออไปสักหน่อย ไปเจอกันไปพูดคุยกัน มาถึงที่ร้านกันแล้วนะคะทุกคนก็ต้องใส่แมสเพราะว่าก็ป้องกันไว้เนาะแล้วที่ร้านเขาให้ใส่แมสเข้าไป คนที่ไม่ใส่เข้าไปไม่ได้ค่ะ Thank you. Hi. <laughs> Good morning. Asian Market ก็จะเป็นขายของแบบพวกนำเข้าสินค้าจากทางฝั่งเอเชีย มีมะละกอเหลืออยู่ดูแพงมาก ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ แต่ถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็ไม่แพงเท่าไหร่ อุ้ยลูกไหนดีมันก็ไม่ได้สดเหมือนเอามาจากต้นใหม่ๆหรอกนะ ได้แล้ว ลูกนี้กับลูกนี้ What you think? This one?
This one's harder.
That one? Okay. Cold. Chili?
Two.
พริก
Yeah.
แพงมากนะคะ สี่ดอลลาร์ ห้าดอลลาร์ประมาณนี้ That one.
Mm-hmm.
เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน คุณสามีชอบยูโรเค้กแบบใบเตย อันนี้นำเข้าจากไทยนะคะ แพงมาก How much?
I don't know. Probably five dollars.
About five. น่าจะราคาประมาณ ห้าดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ห้าคูณสามสิบเอ็ดประมาณนี้ ซื้อพริกด้วยสองแพ็ค
Thank you.
What time do you guys open in the morning?
Ten thirty.
Oh man, right on time. <laughs>
<laughs>
Yeah. Have a nice day.
Thank you.
Thank you. ใกล้ถึงแล้วนะคะ คือแบบตลกมากอะคือ area แถวๆเนี้ย มันเป็น area เก่าที่จอห์นสามีของจ๋านะคะ เติบโตมาจากที่นี่ แม่ของจอห์นเนี่ยได้ซื้อบ้านแถวนี้แล้วก็ได้ขายไปนานแล้วตั้งแต่เขายังเด็กนะคะ แล้วก็กลับมาที่นี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพี่คนไทยที่กำลังจะไปกินส้มตำด้วยเนี่ยนะคะ อยู่แถวนี้ ตลกมากค่ะ แล้วไม่รู้อ่ะ มัน accident มากเลย Say something about this area you grow up.
I did. I grew up here. Long time ago. My mom's first house when we were
In one thousand feet,
young. I don't know how young.
turn right.
Four years old to like twelve years old. We went, we lived out here.
เอ้ย ไม่มีเบอร์พี่เขาอะโทรไปในเฟซ I don't have her number phone.
Like,
You've arrived at your destination.
That or that. I think that.
what was the address? What's the number? one six zero zero is that house.
Six zero zero one seven four นี่นะคะเข้ามาอยู่ในบ้านของพี่เขาแล้วนะคะ พี่ดี
บี้
นี่ <laughs> พี่ดีนะคะ ก็กำลังทอดไก่อยู่
ไก่
แล้วนี่ก็กำลังจะตำส้มตำตำไทยก่อน
มีลูกตอนแก่กันนี่แหละ มันก็เลยคลอดก่อนกำหนด
จะเอาอีกคนนึงไหม
อืมอืม ดำ คนเดียวพอจ้ะไม่มีปัญญาเลี้ยง
ตำไทย
ใส่แค่น้ำปลากับน้ำตาลใช่ไหม
น้ำปลา น้ำตาล อ่า ลาม
อ่ะ
อะไรวะ
มะนาว
มะนาว <laughs> คิดอยู่คิด
หมายถึงซอส หมายถึงพวก อันเนี้ย
What it operated as before.
So now we're up
ขอมะเขือส้ม
to we were almost at before COVID happened, we were doing seventeen thousand twenty thousand dollar days
โอ้โอ้เฮียเฮีย
Yeah.
a day in one day, and we have almost a full kitchen.
Yeah.
You know,
มันก็ไม่ไกลนะบ้านแถวนี้
ไม่ไกล
but
ก็
the the red flag I was mentioning before that they run into in the lab
ที่ขับรถมาเนี่ย จอนบอกว่าเฮ้ย แถวนี้มันเป็นที่เก่าของฉันที่ฉันเคยอยู่
is
เหรอ
two of the supervisors,
ตอนเด็กๆอ่ะอืมแถวนี้เลยแถวนี้เลยค่ะพี่แต่ว่าคนละถนนกัน
อืม
แม่นางซื้อบ้านแถวนี้แล้วก็ขาย
อือหือ
ตอนยังเด็กอยู่แล้วก็ย้ายไปอยู่ในเมือง
And I called him yesterday
พี่อยากย้ายหนี
he's got another week maybe left in him at the
ทำไมอ่ะ
อืม
แถวนี้มันก็
He said that's like, wow.
รอรอดูก่อน
ดูปลอดภัยดี
รอให้ราคาบ้านขึ้นค่อยขาย
Somebody that's been
อืมอันนี้คือพี่ยังผ่อนอยู่หรือว่า
ผ่อนสี่สามสิบปี
ผ่อน สามสิบปีเลยเหรอ
Why are your salaries
มีเงินที่ไหนซื้อเราต้องผ่อนค่ะลูก
less? Like my
พอไหมเนี่ย
แม่นยังลูก
น้ำปลา
ไปกินแตงโมอีกปะกินแตงโมอีกปะกินแตงโมอีกปะครับ
ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะอร่อยไม่อร่อยก็กินค่ะโอ้น้ำปลาเยอะมาก
Oh no!
พี่แบบเปิดรูแบบกว้างมากอะ
สตรอเบอรี่
โอ้ย
It's frustrating. I I hope it gets solved. I do, um, because I'm not every day and and I think some
ชิมก่อน อืม
แซ่บปะเค็ม
เผ็ด
บักพริกเผ็ดเด้อ
พริกห้าเม็ด
พริกปกติซื้อพริกที่ไหน
อืม Asian Market นะคะพี่อะ Asian Market เหมือนกันใช่ไหมหรือว่าปลูกเอา
แมน พี่จะไปปลูกเซละอีหลา
แถวนี้ไงพี่มีบ้านปลูกได้เออ
ก็บอกว่า พี่ไม่มีเวลาคือตั้งแต่ย้ายเข้ามา
น้ำตาลนะคะ
ฮะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลอยู่นี่เด้
อ๋ออ๋อเออก็ใส่ไปแล้วนี่มันยังขาดหวานอยู่
Started at U V A
โทษโทษโทษ
uh last year.
พี่ว่า you don't wash your kid man
I I've been making stuff before that uh
ขับซูบี้เหมือนกันเลย
ฮะ
ขับซูบี้เหมือนกันเลย
อืมชอบอ่ะ
ถูกดี
ใช่อยู่ไทยมันก็แพง
เนาะ
แล้วมันแบบระบบอะไรมันดีนะ
แมน
เออแบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
So I'll come on board, but
ชอบรถญี่ปุ่นซ่อมซ่อม
เอ้ย option มันดีอ่ะ
แต่ของพี่ไม่ได้เอาตัวพรีเมียมเอาตัว base ธรรมดา
อ๋อ
ไม่มีเงิน
อ๋อ
จน
อันนี้หนูซื้อพรีเมียมมาเลย มันมี option เยอะ แต่ก็ผ่อนนั่นแหละ
ใครจะซื้อสดไม่มีเงินเด้อ
เออ
คือเห็นแต่คนขายฝันว่าแบบไม่ทำงานอเมริกามีเงินเอาแต่เงินมาแต่ใส่ภาษีก็นะ
อืม
ภาษีก็เอาไปจะหมดละแม่หยางครับ
อืม
พอแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้
อร่อยอยู่
พอแล้วพอแล้วไปหาหลานไปแบบนี้ มึงด้วย
เอาจานหน่อยค่ะ พี่ชิมหน่อยสิ น่าจะได้อยู่ไหม
พี่ไม่ชอบตำไทยนะพี่ชอบตำลาว
เหรอ โอเค
ปลาแดกเยอะๆทำท้ายมานี่ไหมทำท้าย
พี่ ช้อนอยู่ไหนคะ
แม่อยากรู้แบบนี้ อายเหรอ
อืม หิวแล้วมั้ง
เออ
ให้นั่งกินเองได้ได้ไหมคะ หรือว่า
นั่งนั่งกินเองแต่หกเดือน
อ๋อ
คือไม่เคยป้อนเลย กินก็กินไม่กินก็เก็บ
<laughs>
นางรู้ถ้าไม่กินแม่ก็คือเก็บ
ตำส้มตำให้สามี กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ไม่ต้องกิน
<laughs> ก็ต้องกิน
กินกินไม่ได้ก็แม็กดีสค่ะ
<laughs> คือมันแตกต่างมากเลย ถ้าใส่มะนาวแบบเป็นลูกแบบเนี้ย กับมะนาวแบบในขวดอะรสชาติมันจะแตกต่าง ปกติหนูใส่มะนาวแบบเป็นขวด ไม่ได้ซื้อมะนาวแบบนี้
โอ้ใส่เป็นขวดมันไม่แซ่บ
เออใช่รู้รู้สึกแบบแตกต่างเลย คราวนี้จะตำส้มตำใส่เป็นลูกแบบนี้เอา พี่มีถั่วไหมคะ
เออไม่มีจ้ะ
เออ
นั่นแหละลืม
ไม่เป็นไร
ไปแบบรีบๆเมื่อวานผลไม้ลูกหมดก็เลยไปคอสโก้ก็เลยแวะขากลับก็เลยแวะ
อ๋อ พี่ก็ไปซื้อในเมืองชาร์ลอตวิลเลยเหรอ
อ้าวไม่ไม่มีคอสโก้แหม
ก็ขับ
เลือดไหล
ไกล นิดนึง โอเค ได้ละ
งั้นหนูมาทอดไก่เดี๋ยวพี่จะไปตำลาว
ส้มตำสามี หน้าตาเหมือนไม่น่าทานนะ แต่รสชาติมันก็ได้อยู่นะ
กินกินไปเถอะ
ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปกินก่อนว่าจะอร่อยไหม
Navigating all the permits. Wait, yeah, all that stuff, and
คงอร่อยอยู่
uh.
หวังว่า
ก็คงอร่อยนะ
Liked about it was like so.
ตำอยู่สองแบบตำลาวกับตำไทย ตำลาวก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกอร่อยมากค่ะ ส่วนตำไทย ใส่พริกห้าเม็ด เผ็ดไปหน่อยนึง แมว แมว วันนี้มาเป็นทาสแมว แมวตัวใหญ่มากค่ะ แมวอ้อน แมว แมว กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Say bye bye.
Bye bye.